Market Insight สนับสนุนโดย The X Solutions ตอบโจทย์ครบเครื่องเรื่องสื่อสาร
ครับกลับเข้ามาสู่ช่วง Market Insight ของรายการจัดเต็มการลงทุนนะครับ วันนี้แขกรับเชิญในช่วงนี้นะครับ ขอต้อนรับคุณดำรงชัยวิภาวัฒนกุลครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้อำนวยการบริษัท KCG Corporation จำกัดมหาชนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ใช่ครับ
ครับ
ะ คุณดำชคุณดำรงชัยคะขอเริ่มด้วยภาพรวมธุรกิจก่อนค่ะว่าเราประกอบธุรกิจอะไรบ้างโครงสร้างรายได้เป็นไงเล่าให้นักลงทุนหรือว่าผู้ชมทางบ้านฟังนิดนึงค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยบริษัท KCG Corporation เนี่ยได้ transform จากบริษัท
อืม
หจก.กิมจั๊วพาณิชย์นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง
โอ
ครั้บ
นะครับ ณขณะนั้นเนี่ยเราเป็นบริษัทที่นำเข้าสินค้ามาจัดจำหน่ายในเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วก็หลังจากที่ประกอบธุรกิจมา สิบห้า ปีเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีการก่อตั้งโรงงานผลิตตัวเนยสดเนี่ย
อืม
ภายใต้แบรนด์ Allowrie
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นซึ่งจริงเนี่ยมันเป็นแบรนด์ของออสเตรเลียออสเตรเลียนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็เราเราขออนุญาตทางบริษัทแม่เนี่ยมาผลิตในเมืองไทย
ดังมากเลยค่ะแบรนด์นี้อืม
ครับ
ค่ะ
ณตอนนั้น
อืม
หลังจากผลิตแล้วเนี่ยเราก็ขยายตลาด ตอนนั้นที่เราตัดสินใจจะผลิตเองในเมืองไทยเนี่ยก็เนื่องจากว่าตอนนั้นภาษีเนี่ยค่อนข้างจะสูง
อืม
อืม
งั้นเวลาเรานำเข้ามาเนี่ยราคาที่เรามาจำหน่ายเนี่ยค่อนข้างจะแพง
ครับ
ค่ะ
งั้นการขยายตลาดก็จะก็จะไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนัก
อืม
การที่เราเอาเข้ามาผลิตในเมืองไทยเนี่ยทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยหรือต้นทุนของสินค้าเนี่ยลดลงทำให้เราสามารถขยายตลาดได้มากขึ้นครับหลังจากที่เราผลิตและมีความสำเร็จในการขยายตลาดเนี่ยเราก็คิด
อืม ค่ะ
step ต่อไปว่าเราควรจะต้องทำธุรกิจที่ต่อยอดจากเนยยังไง
อืมค่ะ
ก็เลยไปไปคิดว่าคิดถึงตัว butter cookie นะครับที่มาจากเดนมาร์กเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็พอต้องใช้เนยสดที่เราผลิตเองเนี่ยก็ตอนนั้นถ้าแค่คิดว่าแค่เอาวัตถุดิบจากเนยที่เราผลิตเองเนี่ยเอาไปใช้เพื่อขยายการผลิตขยายการใช้ให้มากขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เลยมองถึง butter cookie จากเดนมาร์ก
อืม
งั้นตอนนั้นขณะนั้นคุณพ่อเนี่ยกับคุณอาก็เดินบินไปด้วยเลยไปไปที่เดนมาร์กเลย
อืมไปดูเลยครับ
ค่ะ
ไปดูไปไปดูไปติดต่อบริษัทที่ขายเครื่องจักร
ครับ
ค่ะ
นะครับที่เกี่ยวกับการผลิตตัว butter cookie เนี่ย
อืม
ก็ได้ก็ได้เจอบริษัทแล้วก็มีการสั่งซื้อเครื่องจักรนะฮะแล้วก็
อืม
เราซื้อเป็นแบบ turnkey
อืม
นั่นก็คือซื้อทั้งหาติดตั้งเสร็จสอนให้เราผลิตด้วยใ
ครับ
อา
ห้สูตรด้วย
อืม
มาครบเลย
เพื่อที่จะเอามาทำครับ
ค่ะ
ก็จากนั้นมาก็กลายเป็น butter cookie Imperial กระป๋องแดงจนปัจจุบันนี้ฮะที่เป็นตำนานทุกวันนี้
อาใช่
อันนี้คือแบรนด์แรกเลยใช่ไหมคะ
ทุกคนพูดถึงกัน ครับผมจริงๆแล้วแบรนด์แรกก็คือ Allowrie ที่เรานำเข้ามาก่อน
อา
แล้วเราก็ผลิตในเมืองไทย
ค่ะ
ตอนนั้นนะฮะ
อืม
แล้วก็ต่อยอดมาที่ตัวคุกกี้ Imperial นะฮะ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราก็พอประมาณปีปีสอง สองพัน พันยี่สิบ นะครับเราก็มีการ
ค่ะ
ทำ rebranding
อืม
นะครับบริษัทเนี่ยซึ่งตอนนั้นเราชื่อหจกิมจั๊วพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่า ชื่อค่อนข้างที่จะ ล้าสมัย ไม่เหมาะสมสำหรับสมัยนี้ที่คนรุ่นใหม่จะมาทำงานด้วยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็พยายามแล้วก็ rebranding
อืม
ตัว ตัวบริษัทเนี่ย
ค่ะ
มาชื่อตัวเป็น KCG Corporation นะครับ
อ่าก็มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทใช่ไหมคะ
ครับครับแล้วก็หลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อแล้วรวบควบรวมบริษัททั้งหมดเข้ามาเป็นบริษัทเดียวกันเป็น KCG Corporation เนี่ย
อืม
เเราก็มีการจดทะเบียน
ค่ะ
เป็นบริษัทในหลักทรัพย์เนี่ยในวันที่สามสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยที่ผ่านมา
อ๋อ ก็เพิ่งปีที่ผ่านมา
ปีสองพันยี่สิบสามฮะ
ค่ะ
ที่ที่ผ่านมานี่เอง
แล้วตอนนี้โครงสร้างรายได้เราเป็นยังไงคะเพราะมีทั้งเนยมีทั้งคุกกี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวช่วยเล่าภาพรวมนิดหนึ่งจริงๆ
ครับ
คนอาจจะเข้าใจว่าเราขายคุกกี้กล่องแดงเยอะ
จริงๆเนี่ย โครงสร้างของตัวสินค้าเรามีอยู่สามหมวด
ค่ะ
นะครับหมวดหลักๆก็คือตัว Dairy Product
อืม
ก็คือสินค้าที่ทำจากผลิตภัณฑ์นมนะครับ
ครับ
อืม
ก็คือ Dairy ก็คือเนยกับชีสเป็นหลักเลยเนี่ย
ค่ะ
ส่วนแบ่งสัดส่วนของใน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 บริษัทเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ส่วนส่วนถัดท้าย ตัวกลุ่มสินค้าที่สองเนี่ยก็เป็นกลุ่มสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่อง Food แล้วก็ Bakery Ingredient
ค่ะ
นะครับ ในส่วนนี้เรามีสัดส่วนอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
จริงๆแล้ว butter cookie หรือบิสกิตเนี่ยเราจะมีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
ค่ะ
ครับของของของ ยอดการขายรวมทั้งหมด ครับ
อืม ค่ะ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของเนยกับชีสใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อ่าการเติบโตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ต้องบอกว่าการเติบโตที่ผ่านมาเนี่ยเราเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับโดยเฉพาะ
อืม
สามปีให้หลังมาเนี่ยเราเติบเราโตแบบก้าวกระโดด
อืม
โตแบบ double digit
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาในปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ ปิดไปที่ double digit เหมือนกัน
อืม
ส่วนในปีนี้เราก็เราก็คาดหวังว่าเราเนี่ยจะปิดได้ที่ high single digit
อืมค่ะ
นะครับ
ก็เรียกได้ว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
ทีนี้ดูอุตสาหกรรมของเราบ้างค่ะ เราต้องดูอุตสาหกรรมอาอาหารและเครื่องดื่มใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าอุตสาหกรรมเป็นอย่างไรบ้างคะที่ผ่านมามีการเติบโตอย่างไรแล้วแนวโน้มจะเป็นอย่างไรคะ
ครับในอุตสาหกรรมเนี่ยของอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยฮะ ได้รับอานิสงส์จริงๆนะฮะจากเรื่องการเปิดประเทศทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าประเทศไทยเยอะนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทำให้ประเทศอุตสาหกรรมด้านอาหารเนี่ย เติบโตอย่างมากนะครับ
อืม
แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยในด้านในด้านการขยายเมือง
ค่ะ
พื้นเมืองของเราเนี่ยขยายออกไปตามหัวเมืองต่างๆเนี่ยที่ใหญ่ใหญ่มากขึ้นเนี่ยการการบริโภคอาหารประเภทที่เป็น modern lifestyle ก็มากขึ้นด้วยนะครับคนอยู่ตามคอนโดจะไป
อืม
เรียกว่าไปทำอาหารแบบหนักๆผัดอะไรมันมา
เน้นง่ายเน้นง่าย
ก็จะยากหน่อยเพราะฉะนั้นการที่เรา
ค่ะ
มันมันมาในเทรนด์ของการที่มันขยายตัวไปทาง modern lifestyle เนี่ยเราก็มีการรองรับตรงนี้ที่อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ถัดมาเนี่ยก็คือ e-commerce ฮะ
อืม
e-commerce ที่มีการขยายตัวอย่างมาก ทำให้ในในปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าในในสัดส่วนของการเติบโตตั้งแต่ปีโควิดมาเนี่ยเราเราโตทางด้านอีคอมเมิร์ซมาโดยตลอด
อืม ค่ะ
ในในโตลักษณะเป็น double
อืม
ครับ
นะครับ double growth นะฮะ
ถามถึงเมื่อกี้น้องบีถามถึงภาพรวมอุตสาหกรรมใช่ไหมน้อง่บีทราบหรือเปล่าทางคุณดำรงชัยเองเนี่ย
ใช ค่ะ
คือเริ่มมาจากเซลล์
ครับ
ใช่ไหมในบริษัทจริงๆแล้วจนถึงก้าวมาถึง
ครับ
ซี อี โอ แล้วก็ลงไปเจาะตลาดเองด้วย
ครับ
ค่ะ เป็นอย่างไรคะ เล่าให้ฟังความยากตอนนั้นหน่อยค่ะ
ต้องต้องต้องบอกว่าผมอยู่กับทาง ทีมชั่วพาณิชย์แล้วก็ KCG เนี่ย มาสามสิบห้าปีปีนี้เข้าปีสามสิบหกละ
อันนี้เป็นรุ่น
อืม
รุ่นสองใช่ไหม
รุ่นสองครับ
ที่สองครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาในส่วนของการการขายนะครับเบเกอรี่
อืม
วัตถุดิบเบเกอรี่เนี่ย เราก็จะมีการพัฒนาขายเพิ่มการขายทำยังไงเนี่ยจะให้ตลาดที่เรา มีมีส่วนแบ่งเนี่ยให้โตขึ้น
อืม
ตอนนั้นอย่างเดียวเลยคือเราขายของที่ต้องเอาไปเอาไปประกอบ
ค่ะ
งั้นคนที่จะรู้ว่าจะเอาไปประกอบยังไงเนี่ยเราใช้หลักก็คือออกสัมมนา ต้องมี demonstration
อืม ค่ะ
ตอนจัดสัมมนาเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย ถ้าย้อนหลังกลับไปประมาณยี่สิบปีที่แล้วผมจัดปีละยี่สิบห้าถึงสามสิบครั้งต่อปี
โอ
ตั้ง้แต่เดือนตั้งแต่เดือนห้านะฮะไปสิ้นสุดในเดือนสิบ
คนที่มาฟังนี่เป็น เป็นกลุ่มคนไหนอะคะ
ก็ ก็จะเป็น เป็นกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยนะครับซึ่งซื้อของเนี่ยผ่านร้านหยี่ปัว
อืม ค่ะ
ซึ่งจะเป็นลูกค้าผ่านที่ต้องซื้อผ่านหยี่ปัวเนี่ยจะเป็นคนเชิญลูกค้ามา ในแต่ละครั้งที่มาเนี่ยก็จะมา
อืม
ประมาณสัก ร้อย ร้อยห้าสิบสองร้อยคน
โห
นะครับเราก็จัดห้องบอลลูม มีการ มีโต๊ะสัมมนามีกล้องถ่ายมีวงจรปิดให้ลูกค้าได้ดูทุกมุมได้ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เราได้สอนตั้งแต่เริ่มต้นนะตั้งแต่ผสม
อืม
ยันออกมาเป็นสินค้าแล้วก็ ยังให้ชิมอีก
อ๋อ
นะฮะว่าได้รู้ได้รู้ว่าเออสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เอามาทำเป็นส่วนประกอบใส่จำนวนกี่เปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
มันจะส่งผลให้ขนมที่ออกมาเนี่ยมีรูปลักษณะเป็นยังไง
อืม
ดียังไงอะไรเงี้ย
อืม
ทำจนกระทั่งแบบเป็นคนที่ ประชาชนเนี่ยหรือว่าลูกค้าเนี่ยเป็นที่รู้จักนะจนเราเนี่ยต้องกล้าพูดได้เลยว่าเราเป็นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
ในด้านเนยและชีสในธุรกิจ
ค่ะ
บี ทู บี และ บี ทู ซี
อืม ก็เรียกว่า เอ่อ เป็นการทำการตลาดแบบหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมารู้ทุกเรื่องเองแล้วก็สามารถนำสินค้าของเราไปต่อยอดเป็น
ครับ
product ขายให้กับลูกค้าต่อไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีลูกค้าบางรายจริงๆนะฮะ ไม่ได้ทำเบเกอรี่มาก่อนเลย
ค่ะ
แต่พอมาพอมาดูสัมมนาเนี่ย
แต่แต่มีใจรักอยากจะทำ
ใช่อยากทำทำให้เป็น ก็มาดูมาดูเสร็จปั๊บเนี่ยก็ไปลองทำ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งลองแล้วทำได้แล้วก็ขายได้เนี่ย
อืม
ก็เป็นอาชีพใหม่นะครับจริงๆแล้วผมว่าการที่เราทำอาชีพหรือหรือเราส่งเสริมเรื่องการสัมมนาให้ความรู้คนเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เป็นเป็นทางหนึ่งที่ที่ที่จะเกี่ยวข้องกับทาง ซี เอส อาร์ ได้ด้วยนะฮะ
ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมคะ โครงการแบบนี้
ยังทำอยู่เรื่อยฮะตอนนี้
อืม
เรามีเชฟในสังกัดเราประมาณประมาณสิบคน
ค่ะ
ห้าคนเนี่ยจะเป็นเชฟที่เป็นเซเลบเชฟ นะฮะเป็นเซเลบเชฟที่คนวงการรู้จักกันดีแล้วอีกห้าคนเนี่ยก็จะเป็นเชฟที่เป็นเชฟที่เราจ้างประจำอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเรามีมีมีโปรแกรมให้พวกนี้ให้เชฟพวกนี้ออกไปหาลูกค้า
อืม
ที่เป็นลูกค้ารายย่อย
ค่ะ
แล้วก็มีโปรแกรมที่จะให้ไปหาบริการลูกค้ารายใหญ่ด้วยในการคิดสูตรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ อันนี้พอเข้าใจภาพรวมภาพตลาดแล้วก็การเดินหน้าของเราแล้ว ทีนี้เราอยู่มานานเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการแข่งขันใช่ไหมคะ
ครับ
มันเป็นอย่างไรบ้างคะ
จริงๆแล้วการแข่งขันมันแข่งมาตลอดเราเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นเจ้าตลาด แล้วเรามีสินค้าในใน portfolio เราเยอะนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแข่งกับหลายราย <laughs> ไม่ได้แข่งกับรายเดียวเรามีทั้งมีทั้ง
ค่ะ
butter มีทั้งชีสมีทั้ง
อา
bakery ingredient
มีหลายแบบเลย
มีหลายแบบที่จะเป็นส่วนผสมที่ทำให้เกิดในอาหาร
ตอนนี้มีกี่ เอส เค ยู คะ
ใน เอส เค ยู ตอนนี้เรามีประมาณพันกว่า เอส เค ยูแล้ว
โอ
โอ้โฮ เย้อะมากๆครับ
แต่เดิมทีเนี่ยมีประมาณ สองพันสามร้อยเอสเค ยู เรามีการทำเรียกว่า
ค่ะ
เอส เค ยู rationalization เนี่ย
อืม
ในการประเมินตัวตัว เอส เค ยู ที่ทำเงินไม่ทำเงิน
ครับ
อืม
ทำกำไรไม่ทำกำไร
ค่ะ
เราก็จะก็จะสกรีนออกไป
อืม
ไปบางในตัวที่ไม่ทำกำไรแล้วก็ไม่ทำไม่ทำเงินเนี่ยจะเอาออกไปแล้วก็จะคัดใหม่ๆเข้ามาให้เหมาะสมกับ
ค่ะ
modern lifestyle ใหม่ๆแล้วก็ไอตัวที่เป็น
อา
จี ดี พี ที่ดีด้วยฮะ
ค่ะ ก็เลือกเลือก Product Champion ให้อยู่ต่อได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ฮะใช่ฮะเราต้องมี cash cow มีมี dog เลยเราจะแบ่งแล้วก็เราจะแยกออก
ทีนี้การแข่งขันก็เข้าใจแล้วว่ามันมีต่อเนื่อง มีการพัฒนานวัตกรรมอะไรที่ทำให้ Product ของเราต้องชนะอยู่ตลอดไหมคะ
ครับจริงๆเนี่ยต้อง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 กล่าวชม founder นะฮะที่ที่มี vision ไกลนะฮะในปี สองพันสิบ เนี่ยที่ผ่านสองพันสิบ ที่เราก่อตั้งโรงงานใหม่ที่เทพารักษ์เนี่ย
ค่ะ
เราได้มีการเซตสร้างศูนย์นวัตกรรม
อืม
ตั้งแต่ปีนั้นแล้วนะฮะ
ค่ะ
สองพันสิบ เรามีศูนย์นวัตกรรมแล้วก็เป็นศูนย์เทคโนโลยีสำหรับที่จะวิเคราะห์พวก Product ที่เราทำกันอยู่เนี่ย
ครับ
อืม
นะครับเราลงทุนในตรงตึกนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาคารที่ก่อสร้างรวมไปถึงทั้งเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม ค่ะ อืม
ที่อยู่ในอาคารเนี่ยที่มีราคาแพงๆเลยเป็นในในห้องแลบเนี่ย
ค่ะ
ตัวละหลายล้านหลายล้านบาท
ค่ะ
นอกจากนั้นนี่เรายังมีตัว Pilot Plant
อืม
Pilot Plant ก็คือเป็นเป็น plant ผลิตที่มีขนาดเล็กๆที่เราสามารถทดลองได้ตลอดเวลา
อืม อา ว่าผลิตแล้วมันดีไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าครับครับ นอกจากนี้เรายังมี partner อีกนะฮะที่เป็นต่างชาติ
ค่ะ
ที่เข้ามาช่วย support ความรู้
ครับ
อืม
ต่างๆเนี่ยให้เรา
ค่ะ
ให้เราเนี่ยมีความรู้ ความชำนาญด้านนี้มากขึ้น
อืม
บางครั้งเรามีปัญหาที่เราต้องการที่จะผลิตสินค้าตามเทรนด์ใหม่ๆเนี่ยเรายังสามารถที่จะแนะนำได้เขาอีก
อื
ได้อีกนะฮะ
มค่ะ
ก็จะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยได้เปรียบคนอื่นที่สามารถที่จะค้นคว้าเร็ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ออก Product ที่ทำที่ตอบโจทย์ Modern Lifestyle ใหม่ๆเนี่ย
ผู้บริโภคตอนปัจจุบันนี้ได้เลยใช่ไหมคะค่ะ
ได้ได้ทันทีครับ ครับ
ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะทั้งเรื่องเอ่อศูนย์วิจัยนี้ชอบมากเลยค่ะ
ได้ครับ ใช่ฮะตอนนี้ก็ยังมีอยู่ แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยศูนย์วิจัยเนี่ยมีบริษัทที่เป็น partner เราหลาย ๆ คนเนี่ยเข้ามาขอชม ขอดู
อืม
ศูนย์นวัตกรรมตรงนี้ว่ามันทำอะไรบ้าง ในศูนย์เนี่ยจะมีทั้งครัวครัวร้อนครัวเบเกอรี่อะไรทุกอย่างหมดเลย แล้วก็มีมี
ค่ะ
lab test ต่างๆ ที่จะเอามา test Product ที่เราผลิตออกมาแล้วเนี่ยมันได้ตามมาตรฐานขององค์การอาหารและยาหรือเปล่า มี
อืม
อืม
ตัวอะไรที่แล้วก็มีการ test เก็บดูอายุอีก shelf life เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าที่เรียนมาใหม่ๆเนี่ย มันต้องมีการ test หลายหลาย step
อืม
นะครับรวมถึงอายุการเก็บรักษาด้วยว่ามันเก็บได้จริงตามที่เรา
อืม
โชว์บนฉลากหรือเปล่า
อืมค่ะ
อืม ครับนั่นก็ถือว่าเป็นในเรื่องของตัว เอ่อ การก้าวเดินของทาง KCG ตั้งแต่อดีตยุคบุกเบิกจนถึงณปัจจุบัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ครับเราพักกันสักครู่ก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูว่า KCG จาก เอ่อ ปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยมีภาพรวมในการดำเนินธุรกิจยังไงกันบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามในช่วงของ Investment Tip ครับ